ไว้ครับ มา
สวัสดีครับ
โอ้โห มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญฮะ กัปตันกับไว้บอกเวทีใหญ่ใหญ่ <laughs> ก็จะเดินถึงนะฮะอ่ะโอ้โหกล้องโอ้โหโอ้โห เออเออ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ว่านะจริงๆแล้วไว้พี่ของไมค์หน่อยเราใช้ไมค์ร่วมกันก็ได้นะสองคนเนี้ย
เอาไงดี แล้วแต่
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะครับอ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับผมกัปตันชลธรครับ สวัสดีครับไว้นวัฒน์โพธินามครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว กัปตันเนี่ยเป็นน้องพี่ไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่แนะนำนะการที่จะให้พี่ไว้แนะนำตัวเราต้องถือไมค์ให้
สวัสดีครับไว้
พร้อม
ไว้นวัฒน์โพธินามครับ
จะทิ่มปากอยู่แล้ว <laughs> ทั้งคู่นะฮะวันนี้เป็นไงบ้างทั้งคู่ ห่างหายไปนานไม่เจอเลย
ใช่ครับ
สบายดีไหมครับ
ก็สบายดีครับ
สบายดี
ครบสามสองครับผม
<laughs> ครบสามสองครับพี่
รอดจากพี่ไว้มาได้ก็โอเคแล้ว
เออ รอดจากไว้มาได้ก็โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแกทำอะไรกันวะ <laughs> ไว้ครับรอดจากกัปตันไว้ยังครับ
รอดนานแล้ว
รอด <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ทั้งคู่มีเวลาให้เราแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับผมแต่ก่อนอื่นเพื่อความฟินของทุกคนฮะพี่พูดได้คำเดียวว่าโอชิเกียวซ่า exclusive มากครับไว้กัปตันพี่อยากได้รูปเป็นประวัติศาสตร์กับงานไทย ThaiBev Expo ครั้งนี้ ทั้งคู่หันหน้าเข้าหากันให้พี่ดูหน่อยดิ คือพี่พี่อยากรู้ว่าการที่แบบคนสองคนจะมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยเวลามันมันเป็นยังไงพี่ไม่รู้
เอาจริงเหรอ
จริงๆพี่อยากรู้ถือว่าพี่ขอแล้วกันนะ นิดเดียวอ่ะพร้อมพี่พี่ขอสิบวิพี่เป็นคนนับเองกล้องเฮ้ยกล้อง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 เว้ยพร้อมนะพร้อมแล้วเริ่มครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าพอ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  พอพอ โอ้ ทิ้ง ทิ้งเวลานานไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย และและก็ไม่ใช่สถานที่ปิดด้วยเรื่องของเรื่อง โอ้ ไว้ครับเมื่อกี้โอ๊ยพี่ถือไม่ได้ด้วยดิ เมื่อเมื่อกี้รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น ใจมันสั่นๆนะครับกัปตันลูก
เขินนิดนึง
โอ้ เฮ้ยป้าป้าเป็นอะไรกันเนี่ย หนักแล้วนะเราเนี่ยอ้าว